เลยค่ะ
โอเค อ่ะห้าสี่สามสองแพนเค้ก
ค่ะ
มา run มา run รันเวย์อีกรอบ
มากับแบรนด์คณาโพสค่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เอ่อน้องลูลูนะคะ ซึ่งก็จริงๆก็เป็นอะไรใหม่ๆมากเนาะในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือในฐานะนางแบบวันนี้ก็ได้มาใส่ชุดของพี่คณาเดินแฟชั่นโชว์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่าเวนเวนรันเวย์มันสั้นไปไหมคะ
สนุกมาก มันสั้นไปค่ะ <laughs> คุณ
เพราะเราเดินยาวเป็นกิโลเลยนะ
คุณคุณผู้ชมอยู่ใกล้มากก็เป็นคอนเซปต์อีกแบบหนึ่งไปที่เราก็ต้องต้องตีโจทย์ไปอะไรเงี้ยค่ะ
ไล่
ก็เป็น feel แบบสนุกสนาน
อ่าอย่างในร้านนี้เราได้เข้าไปดูบ้างหรือยัง
ได้ไปชมมาแล้วค่ะ แล้วก็
น่ารักนะคะ
น่ารักมาก น่ารักมาก มีแบบหลายสีหลายแบบ เอ่อเด็กๆ น่าจะตื่นตาตื่นใจค่ะ
อ่ะจริงๆคุณแพนชอบอะไรอย่างนี้หมายถึงว่าอ๋อเราชอบหมีมาก่อน
มีจริงๆจริงๆเรามีตุ๊กตาหมีเนาะเรามีตรงนั้นเราก็จะแบบว่าคือเรียกว่าเป็นความชอบมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็เป็นเหมือนตุ๊กตารุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่มีให้เราเลือกหลากหลายใครที่ชอบสะสมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบค่ะก็เป็นอะไรใหม่ ๆสำหรับเด็ก ๆ ที่ชอบเหมือนกันค่ะ
จริงๆหวั่นใจมาเพราะเริ่มจากหนึ่งมันจะต้องมีเพื่อนของมันตามมาตั้งเยอะแยะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากจริงๆ
มันจะไม่จบที่หนึ่ง
ถูกต้องเพราะเราไม่รู้พอเราเปิดกล่องมาเราจะได้สีอะไร เออ เราเลยต้องตามหานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาดูก่อนว่ามีอะไรที่ถูกใจบ้าง
มิตรรักนักจุ่มทั้งหลาย
ถูกนักนักเสี่ยงนักเสี่ยงจะต้องเข้าเข้าร้านรับรองว่าไม่ได้ออกมาง่ายๆแน่นอนค่ะ
จริงๆอยากอยากพาคุณหลานมาด้วยมั้ย
หลานมาด้วยนะเมื่อกี้นั่งอยู่ front row เลยเรียกป้าแพนป้าแพนมาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าอยากได้ทุกสีเลย
อ๋อ
ป้าไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาจะจะครบได้ยังไงต้องให้เข้ามาดูค่ะ
หรือว่าคุณคุณยายคุณยายเป็นคนจ่าย
คุณย่าใช่ไหมคุณคุณย่ายาย่าเอ่อควบคุมเรื่องการซื้อของอยู่ตอนนี้ค่ะ
เออคุณย่าคุณย่า เอ
มี
เออ
อ
limit อยู่
มี limit อยู่เมื่อกี้บอกแล้วว่ามาแล้วจะได้คนละกี่อย่างในราคาเท่าไหร่อ่า <laughs> มีเราบอกว่าเราต้องทำดีลกันก่อนว่าเรามาแล้วเราจะได้เท่าไหร่กี่ชิ้นอะไรอย่าง
เอามีตั้งงบแต่บ้าน
มีต่อรองไหมล่ะมีต่อรองไหม
เงี้ยค่ะ มีต่อรองมีคิดอยู่เหมือนกันนี่เขาอยู่ในวัยที่กำลังแบบเจรจากับเราได้ค่ะ
จริงๆเรา spoil มาถ้าแบบว่าหลานอยากได้
อยากได้อะไรเลย
จริงๆก็ spoil จริงๆเราก็แบบอยากให้แต่ก็พยายามเลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อะไรที่เขาจะได้ใช้ แต่อันไหนที่แบบเป็นตามตามช่วงเวลาเราก็เราก็เลือกเป็นอย่างๆไปค่ะ
เวลาเขาเขามาอ้อนนี่คือใจอ่อนยวบเลยไหมคะ
ใจอ่อนค่ะ เราก็จะแบบทำใจแข็งสู้แหละอะไรเงี้ย แต่ก็จะแบบค่อยๆ เราก็ไม่อยากตามใจจนเขาเขาเหลิงเนาะแต่เรารู้ว่าเขาเขาพิจารณาแหละในวัยของเขาค่ะ
โอ้ยิ่งถ้ามีเป็นของตัวเองยิ่งกว่านี้เลยดิ
ฮะตามใจแย่เลยใช่ไหม
เออถ้ามีของตัวเองอ่ะ
<laughs> ดีแล้วตอนนี้เลยต้องดูเลี้ยงหลานดูแลไปก่อนค่ะ
อ๋อดูทิศทางก่อนแบบว่า
ดูทิศทางไปก่อนว่าจะดิวรับมือได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
แล้วแล้วเท่าที่ดูเราคิดว่าจะ
รับมือยากดูแล้ว
ได้ไหม
ทำไมตัดจบเร็วจังเลยอะ
ทำไมตอบตั้งแต่คำถามไม่จบ
<laughs> ดูดูแล้วว่าค่อนข้างจะน่าจะรับมือยากนิดนึงค่ะเออ
เออตอนนี้ก็เลยก็เลยยัง
ตอนนี้ก็เลยยังตอนนี้ก็เลยชิลๆก่อนค่ะ
เออไม่กลัวว่าแบบว่าอายุ
จริงๆเรา
จะจะจะนานเกินไปใช่ไหม
มันเยอะก็เออใช่พี่หมีเขาก็
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเคยบอกว่าเธอจะไปฝากไข่แล้ว
แบบ
เออ
ยังไปไม่ถึงเลยอ่ะ
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงหรอก
<laughs> แต่ว่า
อยู่แค่กลางทาง
อยู่ในขั้นตอนอยู่อยู่ในขั้นตอนที่เอ่อตัดสินใจอยู่
ไม่งั้นถามจริงแพนกลัวอะไรกับถ้าเรามีของเขาเป็นเรามีความ
มีน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
กลัวอะไรในตรงจุดไหน
กังวลอะไร
เราเอ่อเขาเรียกว่าไงดีเราเราเองก็ยังคงเหมือนกับอาจจะแบบทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะหลายอย่างด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยอาจจะยังไม่ได้ถ้าเมื่อพร้อมมันคงไม่พร้อมอะเนาะเอาจริงๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าณตรงนี้ก็คือเหมือนแพนเองพี่หมีเองเราก็ยังเหมือนกับมีงานที่เราทำกันอยู่อะไรเงี้ยก็มีหลานๆอยู่ด้วยมันอาจจะไม่เหมือนกับที่เรามีเป็นของตัวเองแหละแต่ว่าอาจจะ สักแป๊บหนึ่งค่ะสักแป๊บหนึ่ง
แต่พี่หมีเขามีอ้อนไหมคะมีได้แล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีไหม
ไม่ค่ะไม่เราเข้าใจใช่เราเข้าใจเราก็ยังสนุกกับการไปออกกำลังกายต่างคนต่างทำงานเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้องหมาด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับมีสิ่งที่เราก็ดูแลกันอยู่ณตอนนี้ค่ะ
ไม่เลย แล้วฝั่งบ้านพี่หมีเขาไม่ไม่เร่งเราบ้างเนาะพ่อแม่พี่หมี
ไม่ไม่ค่ะไม่
ไม่กดดัน
ไม่ได้พูดตรงๆ <laughs> คุณพ่อคุณแม่น่ารักมากก็ไม่ได้พูดอะไรคุณพ่อคุณแม่แพนก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าเราก็เหมือนกับโอเคเราดูตามเวลากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> มี limit ไหมคะว่าจะอยากถ้ามีจะไม่เกินอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีแล้วหลังจากนั้นเราจะไม่
ตอนนี้มันก็ล่วงเลยมามันก็ล่วงเลยมาแล้วเหมือนกันเนาะก็เลยคิดว่าเอ่อ คงคงในในในไม่ช้าค่ะค่ะ
ถ้าจะมี
แล้วแฟน
ถ้าจะมีใช่ใช่เออ
เออ
แฟนๆที่ที่
จบสวยมาก
แฟนๆที่ลุ้นอยู่นี่ก็คือว่าเขาก็ไม่ไม่หมดหวังใช่ไหมพี่แพน
รอดูแพนน้อย
คำถามนี้คือไม่กดดันนะ <laughs> มัน
มันเลยมันเลยจุดนั้นมาแล้ว
มันได้จุดนั้นมาแล้ว
ติดตามแล้ว
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันค่ะ
เออ
ค่ะ
แอร์
ถามเรื่อง
คุยแทบโชว์
ถามอีกเรื่องหนึ่งที่เราโดน
คุยแซ่บโชว์ค่ะ
เอ่อคนดีล
โดน
รู้จัก
งาน
ค่ะ
โกงเงินหลายคนก็อาจจะโยงไปถึงกับอ่ะคนที่เป็น
ค่ะ
อดีตผู้
กับเคสเคส
ประเด็น
ค่ะ
จัดการ
ก่อนหน้า
ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี้
อ่าอ่า
จริงๆมันไม่เกี่ยวหรือว่ายังไง
จริงๆไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อ
เคสล่าสุด
เคสล่าสุดอ่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกันค่ะซึ่งก็อันนี้เป็นเคสที่เหมือนกับเคยเคยดูแลในเรื่องงานกันมาเมื่อเมื่อหลายปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็เพิ่งมารู้สิ่งต่างๆอะไรเงี้ยในเวลาที่เพิ่งผ่านมาไม่นานอะไรเงี้ยค่ะ
ไปเจอได้ยังไงคะแพน
ไปเจอได้ยังไงก็มีเหมือนมีเอกสารส่งมาที่บ้านนะคะ ค
ย้อนก่ลับไปดู
อยๆเออใช่ย้อนกลับไปตรวจสอบสิ่งต่างๆอย่างอย่างละเอียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างที่ผ่านมาเราเรา
มันสิบล้านเลยเหรอ
มันก็เอ่อไม่ถึงค่ะไม่ถึง
แต่เหยียบเหยียบ
ก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
แต่ก็ อุ้ยแล้วมันมันงานงานยาวนานหรืองานใหญ่จริง
ห้าล้าน
หลายๆครั้ง
หรือหลายหรือทำมาหลายปีแล้ว
เอ่อ หลายปีเป็นระยะเวลาหลายปีต่อเนื่องกัน
อย่างที่ผ่านมาการทำงานพี่แพนเอะบ้างไหมพี่
อะไรนะคะ
รู้สึกเอะบ้างไหม
เอ๊ะ
เคยเคยเอ๊ะ
ว่าแบบว่ามันมีเรื่องของการผิดพลาดในเรื่องของอะไรบ้าง
ไม่ได้เคยเอ๊ะไม่ได้เคยเอ๊ะเพราะอย่างที่บอกบางทีเราทำงานเราทำหลายอย่างมันมีบ้างที่เราอาจจะไม่ได้ละเอียดรอบคอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ก็ไม่ได้ดูจนพอมาเจอเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอุ๊ยตายแล้วเลยต้องกลับมาถี่ถ้วนกับการทำงานต่างๆจนมาถึงอย่างที่บอกว่าพออย่างพอเคสล่าสุดที่เราพูดในรายการเลยบอกว่าทำให้เราต้องต้องละเอียดในการที่จะคุยชัดเจนแล้วก็คุณแม่เองพี่หมีเองก็จะช่วยดูอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็อย่าง อย่างน้อยก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่แบบดูกันให้ละเอียดมากขึ้น
ตอนจังหวะที่รู้
กับแม่กับแม่เราได้คุยยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนจะรู้ว่าแม่กับเราเป็นคนรับงานเองดูแลเองสกรีนเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เราก็ต้องเดินหน้าแก้ปัญหากันไปเนาะ เออ แล้วก็หาข้อมูลอะไรที่เราจะทำได้อะไรเงี้ย คือจริงๆโดย โดยปกติเราไม่อยาก เราไม่อยากมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าอะไรที่มัน มันมากจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดกับคนที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเราคงต้องดำเนินไปตามขั้นตอนดีกว่า
ถือเป็นคนที่เราเคยไว้ใจไหมเขาไหมว่าเออเขาหางานทำงานด้วยกันมานานอะไรอย่างเงี้ย
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เออ
ช็อกช็อกไหมคะตอนแรกที่รู้
อย่างอย่าง
เหมือนดู เหมือนดูซีรีส์อยู่อะ <chuckles> เหมือนกำลัง ฮะ อ๋อ เกิดอะไร แล้วก็ค่อยๆนั่นกลับไปมีหลากหลายขั้นตอนหลากหลายอย่างที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราได้ทราบแล้วเขาได้มาชี้แจงยังไงส่วนตัวไม่
ได้คุยกันบ้างไหม
ไม่มีไม่มีค่ะ
ใน part ของแพนคือจะเดินทางกฎหมาย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนทางกฎหมาย
อ่า
ว่าพี่หมีลงไปลุยเอง
ค่ะ ก็ช่วยดู ช่วยดูค่ะ แล้วก็
อ่า
เอ่อ พี่ๆที่ ที่รู้ในเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาเหมือนกับช่วยให้คำแนะนำตรงนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้มีการแจ้งความอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อยู่ในขั้นตอนของ ของกฎหมาย
รอเรียกอะไรมาเจอ
ตอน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 นี้ถึงศาลหรือยังพี่แพร
ค่ะ เอ่อ น่า เอ่อ น่าจะอยู่ในขั้นตอน ในขั้นตอนตรงนั้นแล้วค่ะ ใน ใน อยู่ในขั้นตอนอยู่
หวังว่าจะได้คืนไหม
อ่า
<chuckles> เอ่อ จริงๆก็ถ้า ถ้าในมุมของการ การรับผิดชอบกับสิ่งต่างๆเนาะ แพนว่าก็ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะ แพนก็ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากพูดอะไรที่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัด
กระทบ
เออ แล้วไม่อยากให้กระทบกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างเจ็ด
ใน part ของแพนเนี่ยแพนรู้สึกไงว่าเวลาเราทำงานเราเต็มที่เราให้ใจไปแต่ว่าพอมาเจออย่างเงี้ยมัน มันเสียความรู้สึกมันเสียใจหรือว่ามัน
แน่แน่นอนแพนว่าสำหรับคนทำงานทุกคนน่ะค่ะ เราก็อยากทำทุกอย่างให้มันแบบชัดเจนเนาะ ทำให้มันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรารู้ว่าใน ในฐานะที่เราเป็นคนทำงานน่ะ เรารู้มันมีรายละเอียดของการทำงานเยอะแยะมากมายที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าอย่า ไม่เอาเปรียบกันจนเกินไปอะไรเงี้ย หรือว่าไม่ เอ่อ มีความชัดเจนกันอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นอะไรที่ ที่โอเคมากกว่าอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่เราแหละว่า ถ้าเราละเอียดรอบคอบเนาะ หรือเรา เราดูแลกันได้ ได้โอเคจริงๆ มันก็อาจจะลด ลดความ เอ่อ ในเรื่องอะไรแบบนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
แล้วอย่างผู้จัดการคนที่เป็นมีปัญหากับดาราคนอื่นๆตอนนี้ของพี่แพนโดนอะไรไหมคะ
ค่ะ เอ่อ สำหรับแพนไม่ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
เราเราก็
ก็จะ
ก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าพอเรามีบทเรียนตรงนั้นน่ะ ที่มันก็ยังคงไม่จบนะตอนเนี้ย เราก็เลยเหมือนค่อนข้าง เอ่อ ยังต้องรอบคอบ
ระวัง
เอ่อ ใน ในเรื่องตรงนี้ แล้วก็พยายามจะชัดเจนในจุดตรงนี้มากที่สุด
แล้วตอนนี้ยังดูแลกันอยู่ไหมคะแต่
ก็เป็น เป็น เอ่อ เป็นชิ้นงานที่รับผิดชอบกันอยู่ มีทั้งชิ้นงานที่มีต่อเนื่องมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นชิ้นงานใหม่ๆที่มีเนี่ย เราก็จะคุยกันอย่าง อย่างชัดเจนว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ ซึ่งอย่างที่บอกว่าคุณแม่กับพี่หมีเองก็ สองเกราะ สองเกราะก็ ก็ ก็ช่วยกันค่ะ
แสดงว่าเหตุการณ์ กับคนก่อนนะเกิดขึ้นหลังจากที่คนนี้ก่อนก่อนที่คนนี้จะมีประเด็นใช่ไหม
ค่ะ ก่อนค่ะ ก่อน ก่อนก่อนเป็น
อ๋อ
เป็นเกือบเป็นปีเลยค่ะ เป็นปีซึ่งคือเราอยู่ใน
มันก็เลย
process มาโดยตลอดไง แต่เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะ เราจะพูดยังไง หรือเราจะทำยังไง บางทีเราก็ไม่ได้อยาก แบบหมายถึงว่าทางสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราก็อยากให้ทุกอย่างถ้าเรียบร้อยอย่างอย่างดีมันก็จะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเนี่ยณวันนี้มีมีเรื่องนี้ที่คนต้องถามขึ้นมาเนี่ยถ้าวันนี้ได้พูดแล้วอะเราก็อยากให้ทุกอย่างคือจบลงอย่างเร็วและด้วยดีที่สุด
คุณคุณแม่ว่ายังไงบ้างพี่แพน
แต่ยืนยันว่าเราไม่
แม่เหรอคะ
คุณแม่
แม่ก็ก็เดินหน้าค่ะ <laughs> ก็เดินหน้า
แม่อึ้งไหมทั้งที่แม่ก็เป็นคนละเอียด
อึ้งทุกคนอึ้งหมดอึ้งหมดเพราะเราเราไม่คิดว่าเราจะหมายถึงว่าเจอเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออซึ่งก็ไม่ไม่น่าเชื่อ
อืมแสดงว่าสิ่งที่พี่เข้าใจก็คือแม่เป็นผู้จัดการคนเดียว
จริงๆคือในในในระยะเวลาต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงวันนี้แม่เป็นคนเป็นผู้จัดการเพียงคนเดียวที่ดูแลทั้งหมดอาจจะมีพี่ๆที่เข้ามาคือมาช่วยมาช่วยดูกันอีกอีกอ่ามาช่วยดูกันบางทีเป็นแต่ละชิ้นงานหรือว่าในแต่ละ
ทุกคนก็คือ
part ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะตอนนี้เป็นคุณแม่เหมือนเดิมค่ะ
แผนไอ้สิบล้านนี่ภาษีพาใจ
ห้าล้าน
ห้าล้านเท่านั้นภาษีพาใจเหรอคะที่มันเจอว่าแบบมันจับโป๊ะ
เดี๋ยวหลังไมค์นะคะ
อ่า
ตอนนี้เหงื่อแตกเลย
แต่เราก็สู้อยู่เนาะ
เนาะเราเราก็เราก็เอ่อไม่อยากให้ไม่อยากให้ต้องหมายถึงว่ามีการเอาเปรียบกันไม่ได้อยากจะทำอะไรมากมายให้ให้เป็นตามขั้นตอนของกฎหมายละกันในสิ่งที่ทำค่ะ
กับกับคนที่ดูนิ่งๆดูแบบว่าเรียบร้อยน่ารักอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่ากลับจะโดนคนที่เป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นคนที่มาเอาเปรียบอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่แพรเองรู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> คือแพนว่าทุกเรื่องมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเนาะเอ่อดีลกับปัญหาตรงนั้นยังไงด้วยด้วยด้วยวิธีแบบไหนอะค่ะก็ก็ขอให้เราได้ได้ผ่านมันไปได้อย่างอย่างดีที่สุดละกัน
อ่าพี่แพนอาจจะไม่เกี่ยวกับข่าวนะครับถามความคิดเห็นด้วยความเราเป็นแบบนางฟ้าสวยงามใจดีมีคนมายืมตังค์บ้างไหมคะ
ค่ะ ใครดี
ใช่มีปัญหาเรื่องแบบเออยืมเงินบ้างไหมอยากรู้
ไหม เออช่วงนี้
ไม่เออเออ
มีไหม
ก็เป็น
เขามีเหรอ
ไม่บางทีแบบมีอาจจะใน ดี เอ็ม ในอะไรหรือว่าขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างมีบ้างเป็นเป็นบางจังหวะค่ะ
ค่ะแล้วเราให้เขาไหมคะ
เราก็ดูเป็นแล้วแต่เคสไปแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะไม่ได้เป็นจำนวนที่อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าช่วยอุดหนุนสนับสนุนซื้อ
อันนี้
ก็คือเท่าที่เราสบายใจ
อะไรอย่างนี้ไปเท่าที่เราสบายใจเท่าที่เราสามารถทำได้
แต่ก็ไม่เคยมีใครถึงขั้นมาอยู่เป็นก้อนใหญ่
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
ถ้าสมมุติมีคนมายืมคนรู้จัก
แต่ยืมเหรอ
หือ
จะให้ยืมไหม
ถ้าสมมุติ
สมมติคนรู้จัก
อ่ะอย่างเงี้ย
เป็นคนรู้จักเหรอ
อาจจะ
ๆเออ
ต้องต้องให้ดีลกับแม่
โอ้โห
อ่า
เพราะไม่ได้ถืออะไรเองเลย
อ่าตังค์ไม่ได้อยู่ที่แพน
อ่า ไม่ได้อยู่ที่แพนค่ะ <laughs> ถ้าทำงานแต่คุณแม่รับผิดชอบต่อนะ
แต่แต่แต่แม่ก็ไม่ให้ยืมง่ายๆแน่นอน
ก็คงต้องคุยกันแหละ
น่าจะยากอ่ะ
เออ
เออใช่
แม่ก็มี process ของแม่
มีเคสอะไรต่อคะหรือหลังไมค์ด้วยนะ
ไม่มีไม่มีถามความคิดเห็นเฉยๆเรื่องลูกหนี้เจ้าหนี้ตอนนี้มันกำลังคุกรุ่นไงอ๋อ
มาอัปเดตหน่อยนะ อ๋อ โอเค เออจริงๆเราก็
ต้องระวังเนาะ
พิจารณาดีกว่าค่ะเออหลายๆเรื่อง
อ่า โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ เพราะทุกคนอ่ะเข้าใจว่าเคสเดียวกันหมดเลย
นี่เจ้าหนี้ เออทุกคนไปตีความไง
เออ ไม่ใช่เราก็เลยแบบว่า
ไอ้เรื่องนี้ค่ะไม่ใช่